ค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่กัน มีอะไรบ้างมาดูนะคะ วุ้นเส้นนะคะ กระเทียม ใส่อันนี้ด้วย ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ในหม้อวันนี้ก็จะมีปีกไก่นะคะ ปีกไก่ ไม่มีขานะคะวันนี้ ขากับเลือดไม่มีแล้วก็เห็ดหอม ใส่ลูกชิ้นด้วย ใส่ลูกชิ้นเนื้อนะคะ อันนี้มะระค่ะ Sorry มะระนะคะ ใส่มะระแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็พริกไทย แล้วก็น้ำซุปนะคะ วันนี้อากาศหนาวๆก็กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันนะคะวันนี้ เสร็จแล้วค่ะ อ้อ เดี๋ยว นี่นะคะ ก็จะมีถั่ว ก็จะมีกับแกล้มตรงนี้ ตรงนี้ เราก็กินนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย